มาลองดู pattern ที่เราจะใช้เวลาที่เราต้องการอารมณ์เหมือนกีตาร์เวลาที่เกาคอร์ดไปเรื่อยๆนะ มาเริ่มจากจับคอร์ดหรือว่าวาง position กันก่อนนะครับ สมมุติว่าเราลองกับคอร์ด C major นะ เพราะฉะนั้นมือซ้ายเรากดตัว root ของคอร์ดนะครับก็คือโน้ตตัว C ส่วนมือขวาก็กดโน้ต3ตัวในคอร์ด C major นะครับ ในคอร์ด C major เนี่ยมี 3 ตัวนี้นะ ตัว C ตัว E แล้วก็ตัว G ซึ่งตรงนี้ถ้าใครคิดคอร์ดตามไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ผมมีคลิปที่สอนสูตรการคิดคอร์ดแยกมาแล้วลิงก์อยู่ที่ description ของคลิปนี้นะ เวลาที่เราจับคอร์ดเราจะจับรูปแบบไหนก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมจับแบบ root position เพราะว่ามีตัว root อยู่ต่ำที่สุด เราจะจับแบบพลิกกลับครั้งที่ 1 หรือว่า first inversion ก็ได้ โดยการเอาตัว root ไว้ข้างบน มีตัว third อยู่ข้างล่างแบบนี้ หรือเราจะจับแบบ second inversion ก็ได้ โดยจะมีตัว fifth ของคอร์ดหรือว่าตัว G เนี่ยอยู่ข้างล่าง เราจะจับแบบไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราถนัดเลย แต่ว่าในตัวอย่างนี้ขอจับแบบ root position นะครับ พอเราได้โน้ต3ตัวที่มือขวาแล้ว ต่อมาเราก็ให้นิ้วก้อยในมือขวาครับ กดโน้ตที่นิ้วโป้งมันกดอยู่ ตอนนี้นิ้วโป้งเรากดโน้ตตัว C อยู่ นิ้วก้อยก็กดโน้ตตัว C ที่มันสูงขึ้นไปจากนิ้วโป้ง1 octave เพราะฉะนั้นมือขวาเราจะมีโน้ต4ตัวนี้นะ ส่วนมือซ้ายเรามีโน้ตตัว root ตัวเดียวนะครับ แต่เวลาเล่นจริงเราไม่กดพร้อมกันเป็นบล็อกคอร์ดแบบนี้นะ เราจะเล่นโน้ตไม่พร้อมกันหรือที่เรียกว่า broken chord ครับ โดยที่ pattern ของเราจะเป็นแบบนี้ นิ้วชี้ในมือขวากดพร้อมกับมือซ้ายนะครับ จากนั้นมือขวาลงไปที่โน้ตตัวต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงตัวบนสุด พอถึงตัวบนสุดแล้วก็ไล่ลงมาที่ตัวต่ำสุด pattern ของเรามีแค่นี้เลยครับ เวลาเล่นจริงๆ เสียงจะเป็นแบบนี้ คราวนี้เราจะลองเอา pattern นี้มาลองใช้กับเพลงจริงกันดูนะครับ ตัวอย่างในครั้งนี้เอามาจากเพลง 500 Miles นะครับ ลองดูที่คอร์ดของเพลงก่อน เพลงมาเริ่มจากคอร์ด C major ต่อด้วย A minor D minor F major D minor G major แล้วก็ C major แล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็จะซ้ำชุดคอร์ดนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรามาลองดู7คอร์ดนี้ไปด้วยกันช้าๆทีละคอร์ดนะ คอร์ดแรกของเราคอร์ด C major อันนี้เหมือนตัวอย่างนะครับ มือซ้ายเรากด root ตัว C มือขวาเรากดคอร์ด C major มี 3 ตัวนี้ นิ้วก้อยเราซ้ำโน้ตที่นิ้วโป้งกดคือโน้ตตัว C เนาะ เวลาเล่นจริงก็เป็นแบบนี้ ต่อมาเราไปหาคอร์ด A minor มือซ้ายแล้วก็กด root ของคอร์ดโน้ตตัว A มือขวาเมื่อกี้คอร์ด C major เราจับ 3 ตัวนี้มาพอเป็นคอร์ด A minor ครับเราขยับนิดเดียว เพราะฉะนั้นเราจะจับคอร์ด A minor แบบนี้นะ มีตัว C อยู่ล่างตัว E อยู่กลางตัว A อยู่บน แล้วก็นิ้วก้อยของเราซ้ำโน้ตที่นิ้วโป้งมันกดอยู่นะครับคือโน้ตตัว C นะ เวลาเล่นจริงก็จะเป็นแบบนี้ ห้องต่อมาคอร์ด D minor เพราะฉะนั้นมือซ้ายเรากด root ของคอร์ดโน้ตตัว D ในคอร์ด A minor ก่อนหน้าเนี่ยเราจับ 3 ตัวนี้มาเนาะพอเป็นคอร์ด D minor เราขยับนิดเดียวนะครับเป็น 3 ตัวนี้แล้วกัน มีตัว A อยู่ล่างตัว D อยู่กลาง แล้วก็ตัว F อยู่ข้างบนนะ แล้วก็นิ้วก้อยซ้ำโน้ตที่นิ้วโป้งมันกดอยู่นะครับคือโน้ตตัว A นะ เวลาเล่นจริงเสียงก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาเรามีคอร์ด F major มือซ้ายแล้วก็กด root ของคอร์ดโน้ตตัว F ในคอร์ด D minor ก่อนหน้าเราจับ 3 ตัวนี้มาพอเป็นคอร์ด F major เราขยับนิดเดียวครับเป็น 3 ตัวนี้นะ มีตัว A อยู่ล่าง ตัว C อยู่กลาง แล้วก็ตัว F อยู่ข้างบนนะครับ นิ้วก้อยซ้ำโน้ตตัว A ที่นิ้วโป้งมันกดอยู่นะ เวลาเล่นจริงเสียงจะเป็นแบบนี้ ต่อมาคอร์ด D minor มือซ้ายแล้วก็กดโน้ตตัว D ในคอร์ด F major เราจับ 3 ตัวนี้มา เพราะฉะนั้นคอร์ด D minor เราขยับนิดเดียวครับ เป็น 3 ตัวนี้นะเหมือนเดิมเลย มีตัว A อยู่ล่าง ตัว D อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัว F อยู่ข้างบน นิ้วก้อยมือขวาก็อย่าลืมซ้ำตัว A ที่นิ้วโป้งมันกดอยู่นะครับ เวลาเล่นจริงเสียงก็เป็นแบบนี้ ห้องต่อมาเรามีคอร์ด G major มือซ้ายแล้วก็กดโน้ตตัว G เมื่อกี้คอร์ด D minor เนี่ยเราจับ 3 ตัวนี้มาเนาะ เพราะฉะนั้นคอร์ด G major เราขยับนิดเดียวครับ ไปเป็น 3 ตัวนี้นะ มีตัว B อยู่ล่าง ตัว D อยู่กลาง แล้วก็ตัว G อยู่ข้างบน นิ้วก้อยซ้ำโน้ตตัว B ที่นิ้วโป้งมันกดอยู่นะครับ เวลาเล่นจริงเสียงเป็นแบบนี้เลย คอร์ดสุดท้ายแล้วนะ คอร์ด C major เพราะฉะนั้นมือซ้ายเรากด root ตัว C เมื่อกี้คอร์ด G major เราจับแบบนี้มา คอร์ด C major เราลองเอาลงบ้างดีกว่าครับ ไปจับ 3 ตัวนี้มันก็ยังใกล้ๆอยู่นะ มีตัว G อยู่ล่าง ตัว C อยู่กลาง แล้วก็ตัว E อยู่ข้างบนครับ นิ้วก้อยซ้ำโน้ตตัว G ที่นิ้วโป้งมันกดอยู่นะ เวลาเล่นจริงเสียงก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราซ้อมทีละคอร์ดคล่องแล้วมาลองฟัง 7 คอร์ดนี้เล่นติดกันนะครับ เวลาซ้อมจริงๆต้องเริ่มจากช้าๆก่อนนะ ผลที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ และถ้าเอามาเล่นพร้อมกับนักร้องหรือว่าพร้อมกับเครื่องดนตรีเครื่องอื่นเนี่ยเสียงจะเป็นแบบนี้ ก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โน้ตที่ใช้เป็นตัวอย่างในคลิปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ของคลิปนี้ด้วยนะ ก่อนจะจากกันถ้าชอบคลิปสอนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่ากด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปสอนใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นเปียโนด้วยกันนะไว้พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ